เสียงสั่งจิตก่อนนอน เพื่อให้คุณหลับสบายและตื่นเช้ามารับพลัง เพื่อสร้างอนาคตที่สดใส พูดกับตัวเองทุกวันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน การโปรแกรมจิตก่อนนอน จะช่วยให้คุณผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมกับสำนึกรู้คุณ สิ่งที่สนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ คนรอบข้าง หรือพลังภายในตัวคุณเอง ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการพักผ่อนอย่างสงบ และลึกซึ้ง พร้อมกับเปิดใจให้กับพลังแห่งความสำเร็จที่รออยู่ในวันรุ่งขึ้น หายใจเข้าเบาๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าเบาๆ และปล่อยให้ลมหายใจนำพาความสงบเข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ปล่อยให้ความเครียดและความกังวลค่อยๆละลายไป รู้สึกถึงการผ่อนคลายที่เริ่มจากปลายเท้าจนถึงศีรษะ คืนนี้เป็นคืนที่คุณจะได้พักผ่อนและเติมพลังให้กับร่างกาย สำนึกรู้คุณในร่างกายที่พาคุณผ่านทุกช่วงเวลาได้สำเร็จ ขอบคุณจิตใจของคุณที่เข้มแข็งและยืดหยุ่น พร้อมเผชิญทุกปัญหา ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น และเปิดรับความสงบในขณะนี้ แล้วพูดกับตัวเองตามคลิปนี้ ฉันสามารถพักผ่อนอย่างลึกซึ้ง และปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ขณะนี้ ร่างกายของฉันกำลังฟื้นฟู และจิตใจกำลังสงบลงทุกวินาที ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันได้ก้าวไปสู่เป้าหมาย และความสำเร็จในวันนี้ ความสำเร็จของฉันได้รับการสนับสนุนจากพลังภายในที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณ สำหรับทุกประสบการณ์ที่นำฉันไปสู่ จุดที่สำเร็จนี้ ในคืนนี้ ฉันจะพบกับความสงบ และความสุขจากภายในที่แท้จริง ทุกความกังวล กำลังละลายหายไป ฉันปล่อยให้จิตใจ ได้พักผ่อนอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ที่ช่วยสร้างความสำเร็จ ฉันรู้สึก ถึงการผ่อนคลาย ที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกายและจิตใจ ในเวลานี้ทุกอย่างสงบเงียบ ฉันได้รับพลังแห่งการพักผ่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และเชื่อมั่นในตัวฉัน ฉันมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ในทุกด้านของชีวิต ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ จากการสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งรอบตัว คืนนี้ ฉันจะหลับฝันดีและตื่นขึ้นมา พร้อมรับพลังงานใหม่ในวันรุ่งขึ้น ขอบคุณตัวเอง ที่พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละวัน ทุกความท้าทายที่ผ่านมา สร้างให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันยอมรับความสำเร็จ ที่ฉันได้สร้างไว้ในวันนี้ โดยหัวใจที่ภาคภูมิ คืนนี้เป็นโอกาสที่ฉันจะได้พักผ่อน และเติมพลังสำหรับวันใหม่ ขอบคุณธรรมชาติและจักรวาลที่นำพาฉันไปสู่โอกาสที่ดี ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันอยู่เสมอ ทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กน้อยในแต่ละวัน เป็นขั้นตอนสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ตอนนี้ ฉันปล่อยวางความเครียดทั้งหมด และรู้สึกขอบคุณ สำหรับชีวิตที่ฉันมี ฉันคือผู้สร้างความสำเร็จของตัวเอง และทุกสิ่งที่ฉันทำจะนำผลลัพธ์ที่ดีมาให้เสมอ คืนนี้ฉันจะได้พักผ่อนอย่างลึกซึ้ง และรู้สึกสดชื่นในวันพรุ่งนี้ ฉันหายใจเข้าและออกอย่างผ่อนคลาย ปล่อยให้ความสงบไหลเข้าสู่ร่างกาย ฉันรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจกำลังพักผ่อนลงอย่างช้าๆ ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันผ่านวันนี้ได้อย่างเข้มแข็ง ฉันปล่อยวางความกังวลและความเครียดในวันนี้ออกไปจากหัวใจ ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งการพักผ่อนที่เข้ามาเติมเต็มทั้งร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันขอบคุณตัวเองที่ทำสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ ฉันยอมรับและภูมิใจในทุกความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันเติบโตและแข็งแกร่ง ฉันปล่อยความคิดที่ไม่จำเป็น และยอมให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง ที่ช่วยให้ฉันผ่านพ้นความท้าทายและอุปสรรคทั้งปวง ฉันผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายอย่างเต็มที่แล้ว ฉันขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและเคียงข้างฉัน ฉันรู้สึกสบายใจและปลดปล่อยความเครียดทั้งหมดออกไปจากร่างกายฉัน ฉันรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกาย ขอบคุณความพยายามของฉันที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ ฉันยอมรับว่า ในความไม่สมบูรณ์แบบ ก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับฉันได้ และขอบคุณสำหรับบทเรียนในทุกๆวัน ฉันยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และขอบคุณที่ทำให้ได้เรียนรู้ ฉันปล่อยวางความกลัวและความกังวล พร้อมเปิดรับความสงบสุขในใจ ฉันรู้สึกถึงการพักผ่อน ผ่อนคลายในทุกลมหายใจ ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลง ที่นำฉันไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ฉันรู้สึกปลอดโปร่ง และพร้อมที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ทำงานอย่างเต็มที่ และยอดเยี่ยมที่สุดในวันนี้ ฉันรู้สึกถึงความสงบภายในจิตใจ และร่างกายของฉันที่กำลังฟื้นฟู ขอบคุณอวัยวะภายในร่างกาย ที่ซ่อมแซม ฟื้นฟู คืนความทรงพลังให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่สนับสนุน ส่งเสริมความสำเร็จของฉัน ฉันปล่อยวางความคิดลบ และเติมเต็มจิตใจด้วยความรู้สึกที่ดี ฉันรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จทุกอย่างที่ฉันได้สร้างขึ้นในวันนี้ ฉันขอบคุณตัวเองที่ให้เวลากับการพักผ่อน และการฟื้นฟูร่างกาย ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉัน ที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันรู้สึกถึงพลังบวก ที่กำลังเติมเต็มหัวใจ และจิตใจของฉัน ฉันขอบคุณความท้าทาย ที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งและเติบโต ฉันรู้สึกถึงความสมดุลที่เกิดขึ้นในร่างกาย และจิตใจของฉัน ฉันขอบคุณความสงบ ที่เข้ามาแทนที่ความวุ่นวายในจิตใจ ฉันเชื่อว่า ความสงบ ที่ฉันรู้สึกในคืนนี้ จะทำให้ฉัน พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุน ที่ฉันได้รับ จากคนรอบตัว ฉันปล่อยให้ร่างกาย ได้พักฟื้นจากความเหนื่อยล้าในวันนี้ ฉันรู้สึกเชื่อมโยงกับความสุข และความสงบภายในตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กๆ หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันยอมรับในความสามารถของตัวเอง และรู้สึกขอบคุณที่ฉันได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองที่เก่งขึ้น ในทุกๆวัน ฉันผ่อนคลาย และเปิดรับพลังแห่งการหลับ ฝันดีในคืนนี้ ฉันรู้สึกถึงความสงบ ที่กำลังเติมเต็มจิตใจของฉันอย่างช้าๆ ขอบคุณความรัก ความกรุณา ที่ฉันมีต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ ฉันทำด้วยความตั้งใจและแรงศรัทธา ฉันปลดปล่อยให้ความคิดที่กังวล สับสน หลุดลอยไป และต้อนรับความสงบสุข ขอบคุณชีวิต ที่มอบโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งการฟื้นฟูที่เข้ามาเติมเต็มร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกถึงความสมบูรณ์ และความสงบ ที่แผ่ขยายไปทุกอณูของร่างกายนี้ ขอบคุณความรัก และการสนับสนุนจากคนสำคัญในชีวิต ขอบคุณคนรักของฉัน ที่ให้โอกาสและคอยเป็นกำลังใจฉันเสมอ ฉันยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และพร้อมจะปล่อยวางมันไป ฉันรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากทุกความคิดที่ถ่วงรั้งและพร้อมที่จะพักผ่อน ฉันขอบคุณพลังงานที่ช่วยส่งเสริมความสำเร็จ และความสงบในร่างกายของฉัน ขอบคุณความสงบสุขในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จของฉัน ฉันยอมให้ร่างกายและจิตใจของฉัน ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และรู้สึกสงบอย่างแท้จริง ขอบคุณร่างกายที่ผ่อนคลาย และเสริมสร้างพลังให้กับฉัน ขอบคุณห้องนอนและบรรยากาศรอบตัวของฉัน ที่ทำให้ฉันหลับสนิทได้ทุกคืน และคืนนี้ฉันก็จะหลับสนิทอย่างเบาสบาย ร่างกายของฉันผ่อนคลาย จิตใจของฉันผ่อนคลาย พร้อมจะพักผ่อนแล้ว ฉันรู้สึกเบาสบาย เบาสบาย ฉันปลดปล่อยความวิตกกังวล ความเครียดที่ฉันสะสมไว้ในวันนี้ ออกไปหมดแล้ว ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ร่างกายของฉันได้รับการพักผ่อน ฟื้นฟูตัวเอง และรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น และดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ฉันรับรู้ได้ถึงความผ่อนคลาย และความสงบในใจ ที่แผ่ขยายไปทุกอณูเซลล์ของฉัน ร่างกายและจิตใจของฉัน พร้อมแล้วที่จะรับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ตอนนี้ จิตใจของฉันรู้สึกสงบอย่างแท้จริง ฉันผ่อนคลาย ผ่อนคลาย และพร้อมเปิดรับพลังแห่งการหลับฝันดีในคืนนี้แล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ